สวัสดีช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ มาดูบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ วันจันทร์วันที่ 5แล้วครับวันนี้ วันที่ 5 ตุลานะครับ ดูบรรยากาศน้ำท่วม ที่ ตอนนี้น้ำคำครับ ตอนนี้เราก็ต้องขึ้นรถ นะครับ บรรยากาศ ขึ้นรถไถ ท่วมกันทั่วหน้า นี่นะครับ บรรยากาศการเดินทางระหว่างเข้าเมืองนะครับ มันต้อง <laughs> ใช้รถไถนะครับ เดินทางกลับ เดินทางไปเดินทางกลับนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ บรรยากาศน้ำท่วม
ว่านี่มันจะได้เลี้ยง
นะครับ ตอนนี้จะเป็นฝั่งที่ติดเกาะครับ บรรยากาศ อีกวันนะครับ ไม่รู้ว่าจะลดเมื่อไหร่ครับ นี่ครับ คนทำงานก็ต้องเดินทาง ข้ามด้วยรถนะครับ บางทีก็ บางคนก็เข้าพักในเมืองนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้ำจะลด เนี่ยครับ รู้สึกหนักมากครับ โอ้ปลาคอใหญ่กระโดด ทะเบียนรถเขารถอยู่นี่เว้ยมันขึ้น ตั้ม น้ำตั้มก็รถไถตาบเลย บรรยากาศนะครับ โค้ง ระยะทางเกือบ2 กิโลนะครับ ถ้าคาดคะเนไม่ผิดประมาณ2 กิโล ที่น้ำท่วม เช้านี้ก็น่าจะขึ้นอีกนะครับ ปริมาณน้ำสูงขึ้นอีก น่าสูงขึ้นอีก ก็ หลายเซนอยู่นะครับ น้ำขึ้นหลายเซนนะครับ บรรยากาศ นะครับ น้ำท่วมบ้านเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับจะลึกสุดนะครับ น้ำที่จะมี น้ำจะลึกสุดข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่ลึกที่สุดแล้วนะครับ นี่คือ บรรยากาศสดๆกันเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศตอนนี้นี่ครับใช้รถไถใหญ่ลากนะครับ ขนาดรถไถใหญ่ยังลึกเลยนะครับ ดูครับตรงนี้ลึกที่สุดแล้วนะครับ มาแล้วครับ ว้าว <laughs> อย่างหนึ่ง โอ้สายโหดมาแล้วครับสายโหด นี่นะครับ นะครับรถไถก็จะข้ามไปนะครับ ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ท่วมรถล่ะ โอ้ดูระดับนะครับเทรลเลอร์นะครับท่วมเลยนะครับ ลูกหูลูกตาเลยครับ บรรยากาศ ฝั่งนี้จะเป็นพระธาตุเรืองรองนะครับฝั่งนี้ พระธาตุเรืองรองก็ น้ำเยอะมากเลย นะครับ ขนาดป้ายบางอย่างนะครับ ตรงนี้ก็หมดแล้วครับใกล้จะสุดแล้วครับน้ำ ก็จะผ่านน้ำได้แล้วครับตรงนี้ อีกประมาณ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นคลองอีสานเขียวนะครับตรงนี้ แต่น้ำนี่มันจะเป็นน้ำหลากมาจากทางอุทุมพรนะครับ ก็เลยทำให้นี่น้ำมาเยอะ ไม่รู้ว่าอีกกี่วันนะครับ รถตัวนี้จะเป็นรถเอกชนนะครับรถรับจ้าง ที่เรามารับจ้างนะครับ แต่ละคนท่านก็จะมารับจ้างตัวเองรับจ้างนะครับ ได้ โอ้ <laughs> ผ่านกันก็ตูมตามตูมตามเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับข้างหน้าครับ ข้างหน้าเมื่อวานท่วมนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเยอะแล้วครับ เมื่อวานปิ่มๆครับวันนี้ก็น่าจะเข้า น้ำเสมอกันแล้วนะครับ รถเล็กก็ผ่านยากแล้ว นะครับ ก็จะมีแค่มันมี2จุดครับจุดนี้จุดเล็กๆครับ จุดนั้นก็จะเป็นจุดใหญ่ ก็เฉลี่ยกันก็2 กิโลเลยก็2 กิโลกว่านะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ การเดินทางไปทำงานครับ ก็ส่วนมาก ในเขตหมู่บ้านนี้ก็จะไปทำงานกันในเมืองนะครับ ถึงเส้นชัยแล้วครับ เนี่ยสุดเขตแล้วครับ ไปได้เลยครับ ดูครับบรรยากาศ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ